สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำแผ่นข้าวเกรียบสายรุ้ง สูตรนี้ทำง่าย สามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้จริงค่ะ บอกเคล็ดลับทำอย่างละเอียด ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเลย ก็ให้เรานำฟักทองไปปอกเปลือก แล้วคว้านเอาไส้ในออกให้หมดค่ะ จากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ล้างทำความสะอาดฟักทองเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้ เวลานำไปต้มจะได้เปื่อยง่ายค่ะ พอหั่นฟักทองเสร็จแล้วเราก็จะนำไปต้มกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ตั้งหม้อ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่า ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันเพื่อเพิ่มความหอม ใส่ฟักทองหั่นชิ้นตามลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนไฟแรงนะ แล้วก็ต้มไป 40 นาที หรือจนกว่าฟักทองจะเปื่อยค่ะ ในช่วงที่รอให้ฟักทองเปื่อย เราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมของแป้งไว้รอกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มฟักทองของเรามาครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยว่าฟักทองของเราเปื่อยดีหรือยัง ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำส้อมนะมาจิ้มดู ฟักทองของเราก็เปื่อยดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มผสมแป้งกันเลย ให้เราเตรียมชามผสม จากนั้นก็ใส่แป้งมันลงไปค่ะ ในส่วนของแป้งมันเราก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้นะ ใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้เลยค่ะ พอใส่แป้งลงไปเสร็จ ก็ให้เราใส่เกลือ พริกไทยป่น ผงฟู การที่เราใส่ผงฟูลงไปจะช่วยทำให้แผ่นข้าวเกรียบของเราฟูสวยค่ะ น้ำตาลทรายแดง ความหวานปรับได้ตามชอบ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะ ใส่กระเทียม เราใช้เป็นกระเทียมใหญ่โขลกหยาบค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้วก็ให้เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ พอคนผสมแป้งเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะนำน้ำต้มฟักทองมาเทผสมกับแป้งมันค่ะ ในขั้นตอนนี้ย้ำนะ จะต้องใช้เป็นน้ำที่เดือดจัดเท่านั้นในการผสมแป้งมันค่ะ อย่าใช้เป็นน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาผสมนะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งเหลวค่ะ และในส่วนของการผสมแป้งจะต้องทยอยเติมน้ำร้อนนะ อย่าใส่ลงไปทีเดียว เพราะจะควบคุมความข้นเหลวของแป้งไม่ได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อฟักทองลงไปผสมกับแป้งด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะบี้บดฟักทองให้เข้ากันดีกับแป้งเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้แป้งยังมีลักษณะที่ร้อนอยู่ค่ะ เรายังนวดไม่ได้ เราก็จะคนไปจนกว่าแป้งของเราจะอุ่นพอนวดได้ เดี๋ยวเราค่อยมานวดกันค่ะ ตอนนี้แป้งเริ่มอุ่นเริ่มที่จะใช้มือนวดได้แล้วนะ เราก็จะนวดไปจนกว่าแป้งของเราจะเข้ากันดีค่ะ ในระหว่างที่นวดถ้าแป้งแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำร้อนจัดลงไปได้ค่ะ แต่ถ้าแป้งเหลวเกินไปก็สามารถเติมแป้งมันได้เช่นกันค่ะ และที่สำคัญในขั้นตอนการเติมจะต้องทยอยใส่นะ อย่าใส่ลงไปทีเดียวค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะแบ่งแป้งให้เป็น2ส่วนเท่าๆกันค่ะ เพราะวันนี้เราจะทำทั้งหมดอยู่ที่2สี ตอนนี้เราก็ได้แบ่งแป้งเป็น2ส่วนเท่าๆกันแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มผสมสีกันเลย ในขั้นตอนแรกเราจะใช้เป็นสีผสมอาหารสีม่วงก่อนนะ ส่วนความเข้มอ่อนของสีก็ให้เราจัดได้ตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนวดไปจนกว่าแป้งจะเข้ากันดีเลย ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะสีแป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะพักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ แนะนำให้นำถุงมาคลุมไว้นะ เพื่อกันตัวแป้งของเราจะได้ไม่แห้งค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งส่วนที่2มาผสมสีกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นสีผสมอาหาร สีเหลืองไข่นะ ใครที่ชอบสีเข้มอ่อนก็ให้จัดได้ตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนวดแป้งไปจนกว่าจะเข้ากันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งเสร็จทั้ง2สีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งลงไปวางใส่แผ่นพลาสติกแรปนะ เราก็ได้ดึงพลาสติกแรปไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็ให้เรากดแผ่แป้งให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็นำแป้งแผ่นสีม่วงลงไปประกบกันค่ะ พอเราใช้แผ่นแป้งทั้ง2แผ่นประกบกันแบบนี้เสร็จแล้ว ก็ให้เรากดนะคะ เพื่อเป็นการกดบีบให้ตัวแป้งติดกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เรากดเพื่อเป็นการไล่ลมด้วยนะ ในขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะ เราจะต้องทำแผ่นแป้งให้เสมอกันดีค่ะ และจัดทรงให้สวยงาม เพราะเวลาตอนที่เราม้วนแผ่นแป้งจะได้เสมอกันแล้วก็สวยงามค่ะ พอเราจัดทรงแผ่นแป้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาม้วนแป้งกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็ให้ดูตามได้เลยนะ ให้เราจัดทรงแป้งให้สวยงามค่ะ พอม้วนแผ่นแป้งเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะม้วนด้วยพลาสติกแรปค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีพลาสติกแรปก็สามารถใช้เป็นใบตองกล้วย หรือจะใช้เป็นพลาสติกอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนการม้วนพลาสติกแรปเราก็จะม้วนอยู่ที่2รอบค่ะ ม้วนเสร็จแล้วเราก็จะนำมีดปลายแหลมนะมาจิ้มแบบนี้ เพื่อทำให้แป้งของเราเป็นรูระบายอากาศค่ะ เพราะตอนที่เรานำแป้งไปนึ่งตัวแป้งจะมีการขยายตัวขึ้นมาค่ะ เราก็เลยต้องทำรูระบายอากาศไว้แบบนี้ แป้งของเราจะได้ไม่แตกค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งของเราไปนึ่งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำรอจนร้อนเดือดดีแล้วนะ ต่อไปก็ให้เรานำแป้งลงไปนึ่งกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะนึ่งแป้งอยู่ที่1ชั่วโมง หรือจนกว่าแป้งของเราจะสุกค่ะ เพราะในขั้นตอนนี้แป้งของเรามีลักษณะที่หนา เราใช้แป้ง2แผ่นค่ะ ส่วนไฟที่เราใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงนะ นึ่งไปจนกว่าแป้งของเราจะสุกค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเช็คกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไม้ปลายแหลมนะ ในการจิ้มแป้งค่ะ เพื่อทดสอบว่าแป้งของเราสุกดีหรือยัง ในขั้นตอนนี้แป้งของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ตอนที่เราจิ้มลงไปนะ ถ้าแป้งมีลักษณะที่เหนียวติดขึ้นมา ก็แสดงว่าแป้งของเราสุกดีแล้วค่ะ แต่ถ้าแป้งมีลักษณะที่แฉะ แล้วก็ไม่เหนียวแสดงว่าแป้งของเรายังไม่สุกนะ พอแป้งของเราสุกดีแล้วต่อไปเราก็จะนำแป้งออกไปพักไว้ให้คลายร้อนค่ะ ตอนนี้แป้งก็คลายร้อนดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งไปแช่ไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้แป้งยังมีลักษณะที่นุ่มและก็นิ่ม จะหั่นยากนะ เราต้องนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะนำไปแช่ไว้ในช่องธรรมดา เราจะแช่ไว้ข้ามคืนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่แป้งของเราไว้ในตู้เย็นข้ามคืนแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำออกมาหั่นกันเลย ในขั้นตอนนี้แป้งของเราก็มีลักษณะที่แข็งนะ ก่อนที่เราจะหั่นแป้งแนะนำให้แกะพลาสติกแรปออกให้หมดเลยค่ะ พอแกะพลาสติกแรปออกเสร็จแล้วในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแป้งมาตัดแบ่งครึ่งค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าเวลาหั่นจะหั่นยากค่ะ แต่เราก็ได้ล้างมือสะอาดดีแล้วนะคะ ส่วนใครที่ถนัดใส่ถุงมือก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ส่วนความหนาบางของแผ่นข้าวเกรียบนะ เราจะใช้อยู่ที่ 1 มิลค่ะ หรือใครที่ต้องการให้มีความหนากว่านี้บางกว่านี้ก็ได้ เอาตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ และที่สำคัญเวลาหั่นจะต้องหั่นแผ่นให้มีขนาดที่เท่ากัน เพราะเวลาเรานำไปตากแผ่นข้าวเกรียบของเราจะได้แห้งพร้อมกันค่ะ ส่วนใครที่ใช้มีดแบบนี้หั่นแล้วไม่ถนัดก็สามารถใช้เป็นมีดสองคมได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะหั่นให้เสร็จค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นแผ่นข้าวเกรียบของเราเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำแผ่นข้าวเกรียบของเรามาตากแดดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำแผ่นข้าวเกรียบของเราวางเรียงที่กระด้งค่ะ ถ้าใครไม่มีกระด้งก็สามารถใช้เป็นถาดสแตนเลสหรือใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปตากแดดกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะนำแผ่นข้าวเกรียบของเรามาตากแดดจัดๆแบบนี้ 2-3 วัน หรือจนกว่าแผ่นข้าวเกรียบของเราจะแห้งค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดความหนาบางของแผ่นข้าวเกรียบด้วยนะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะตากแผ่นข้าวเกรียบของเราไว้ทั้งวัน พอตกเย็นเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บแผ่นข้าวเกรียบกันเลยค่ะ แผ่นข้าวเกรียบของเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ค่ะ พอพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราค่อยจะนำมาตากแดดกันจนกว่าแผ่นข้าวเกรียบของเราจะแห้งค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตากแผ่นข้าวเกรียบของเราจนแห้งดีแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนระยะเวลาในการตากเราก็ตากแดดจัดๆอยู่ที่ 2 วันค่ะ ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะ ให้ตากแผ่นข้าวเกรียบให้แห้งค่ะ เพราะเวลานำมาทอดแผ่นข้าวเกรียบของเราจะได้ฟูตัวสวย ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำแผ่นข้าวเกรียบสายรุ้ง สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย ลงทุนน้อย สามารถทำกำไรได้ดีเลยค่ะ เป็นเมนูที่สร้างอาชีพได้จริงนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ